เพเนี่ยคือหลวงพ่อยะวัดท่าข้าม
อืม
ไอ้นี่ลูกคาลำกล้องเลยนะ
เหมือนออกมาแต่ว่าไม่
เอาจริงๆ
เนี่ย
ที่อื่นอะออก แต่พอลองตรงเนี้ยไม่ออก
เนี่ย ไม่ออกเลยเนี่ยคาลำกล้องเลยหลวงพ่อยะวัดท่าข้าม
อืม
หลวงพ่อยะ
สะพานนครปฐม
หลวงพ่อยะวัดท่าข้าม
อืม
เก่งมาก
อันนี้คือยิงไปกี่
อันนี้ยิงเข้าไปเนี่ยพอ
ลูกอะไรยังไงคะหมดแม็กเลยไหม
มันไม่หมดเพราะว่าปืนมัน
กึก
ไม่ออก
เสียหายก่อนปืนเสียเลยนะ
กึกกึก กี่ที
มันขัด
ปืนเสียเลย
ปืนเสีย
อืม
โอ้
เอางั้นสุดยอดบอกให้
ค่ะ
คือยิงที่อื่นอะมันออกแต่พอมาเล็งตรงนี้
ค่ะ
มันออกเพราะว่าคือหนึ่งเนี่ยหลวงพ่อยะเนี่ยผมเนี่ย
อืม
รู้มาเป็น10 ปีตั้งแต่พลตำรวจแต่มาเริ่มลองหลวงพ่อยะเนี่ยประมาณ เป็นดาบ
อืม
คือคนเนี่ยในตำรวจคนหนึ่งเขาเอาเหรียญพวกนี้ไปลอง
อืม
แล้วเขาไม่ออกพอเขาไม่ออกเสร็จปุ๊บผมว่ามันจริงหรือเปล่า
อืม
พอทีนี้ถึงภาวะในการลองเช็คยอดของผมผมก็เอามาลองอะผมก็เลยรู้อ่ะ
ค่ะ
อืม
คือตรงเนี้ย
รู้เลยอ่ะ
สองสองสอง
แน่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 
ได้
เนี่ยคือลองมาแล้ว
แต่ถ้าในเนี้ยมันก็ไม่รู้อะไรแล้วเพราะว่า
ค่ะ
เพราะว่ายิงไปทั้งกล่อง
มันไม่ได้เช็ค
ใช
ตอนนั้น
ครับไม่ได้เช็คคือเช็คโหลดเอาแค่นี้
่
ที่คอ
ค่ะแต่ว่าคือยิงทั้งหมดอย่างที่บอกเอาไว้ตั้งแต่ตอนต้นรายการนะคุณผู้ชมการลองของ
พอแล้ว